หากคุณลืมรหัส
iPad.
หากคุณลืมรหัส iPad ให้ใช้ Mac หรือ PC เพื่อรีเซ็ต หากคุณป้อนรหัสผิดหลายครั้งเกินไป หน้าจอล็อกของ iPad จะมีการแจ้งเตือนแจ้งว่า iPad ของคุณถูกระงับการใช้งาน หากคุณจำรหัสไม่ได้เมื่อลองอีกครั้ง คุณต้องใช้คอมพิวเตอร์เพื่อทำให้ iPad ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืนกระบวนการนี้จะลบข้อมูลและการตั้งค่าของคุณ รวมถึงรหัสของคุณด้วย ซึ่งจะช่วยให้คุณตั้งค่า iPad ได้อีกครั้ง หลังจากที่คุณลบข้อมูลใน iPad ของคุณแล้ว คุณสามารถกู้คืนข้อมูลและการตั้งค่าจากข้อมูลสำรองได้ หากคุณไม่ได้สำรองข้อมูลใน iPad ไว้ คุณสามารถตั้งค่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ จากนั้นดาวน์โหลดข้อมูลใด ๆ ก็ได้ที่คุณมีอยู่ใน iCloud ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีคอมพิวเตอร์ Mac หรือ PC กระบวนการนี้ต้องใช้ Mac หรือ PC หากคุณใช้ PC ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามี Windows 10 หรือใหม่กว่า และมีแอป Apple Devices หรือ iTunes ติดตั้งไว้คุณต้องใช้สายที่มาพร้อมกับ iPad หรือสายอื่นที่ใช้งานร่วมกันได้เพื่อเชื่อมต่อ iPad ของคุณกับคอมพิวเตอร์ หากคุณไม่มีคอมพิวเตอร์และไม่สามารถขอยืมได้ คุณจะต้องไปที่ Apple Store หรือผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple เพื่อขอความช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 2 ปิด iPad ของคุณ ถอด iPad ออกจากคอมพิวเตอร์หากเชื่อมต่ออยู่ ปิด iPad ของคุณโดยใช้วิธีการสำหรับ iPad รุ่นของคุณดังนี้ หาก iPad ของคุณไม่มีปุ่ม Home กดปุ่มปรับระดับเสียงและปุ่มด้านบนค้างไว้พร้อมกัน จนกว่าแถบเลื่อนปิดเครื่องจะปรากฏขึ้น หาก iPad ของคุณมีปุ่ม Home กดปุ่มด้านบนค้างไว้จนกว่าแถบเลื่อนปิดเครื่องจะปรากฏขึ้น ลากแถบเลื่อนเพื่อปิด iPad จากนั้นรอสักครู่เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องปิดสนิทแล้ว ขั้นตอนที่ 3 ปล่อยให้ iPad เข้าสู่โหมดการกู้คืน สำหรับ Mac ที่มี Mac OS Catalina หรือใหม่กว่า ให้เปิดหน้าต่าง Finder บน Mac ที่มี Mac OS Mojave หรือเวอร์ชันก่อนหน้า ให้เปิด iTunes หาก iTunes เปิดอยู่แล้ว ให้ปิดแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง ค้นหาว่า Mac ของคุณกำลังใช้ Mac OS เวอร์ชันใดอยู่ บน PC เปิดแอป Apple Device หรือ iTunes เชื่อมต่อ iPad ของคุณกับคอมพิวเตอร์โดยใช้สาย USB เชื่อมต่อ iPad เอาไว้แล้วกดปุ่มบน iPad ตามรุ่นที่คุณใช้ดังนี้ สำหรับ iPad รุ่นที่ไม่มีปุ่ม Home กดปุ่มระดับเสียงที่อยู่ใกล้กับปุ่มด้านบนที่สุด แล้วปล่อยปุ่มอย่างรวดเร็ว กดปุ่มระดับเสียงที่ห่างจากปุ่มด้านบนที่สุดแล้วปล่อยปุ่มอย่างรวดเร็ว กดปุ่มด้านบนค้างไว้สำหรับ iPad รุ่นที่มีปุ่ม Home กดปุ่ม Home และปุ่มด้านบน หรือด้านข้าง ค้างไว้พร้อมกัน กดปุ่มค้างไว้จนกว่าคุณจะเห็นหน้าจอโหมดการกู้คืนบน iPad ของคุณ จากนั้นปล่อยปุ่ม หากคุณเห็นหน้าจอรหัส คุณต้องปิด iPad ของคุณและเปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง หากคุณไม่สามารถทำให้ iPad แสดงหน้าจอโหมดการกู้คืนและต้องการความช่วยเหลือ โปรดติดต่อบริการช่วยเหลือของ Apple ขั้นตอนที่ 4 กู้คืน iPad ของคุณ ค้นหา iPad ของคุณใน Finder iTunes หรือแอป Apple Device บนคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อ เลือกกู้คืน เมื่อคุณเห็นตัวเลือกให้กู้คืนหรืออัปเดต คอมพิวเตอร์ของคุณจะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์สำหรับ iPad และเริ่มกระบวนการกู้คืน หากการดาวน์โหลดใช้เวลานานกว่า 15 นาที และอุปกรณ์ของคุณออกจากหน้าจอโหมดการกู้คืน ปล่อยให้การดาวน์โหลดเสร็จสิ้น จากนั้นปิด iPad ของคุณและเปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง รอให้เสร็จสิ้นกระบวนการ ตัดการเชื่อมต่อ iPad ของคุณจากคอมพิวเตอร์ จากนั้นตั้งค่าและใช้งาน iPad ของคุณ